สวัสดีครับ ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอน ต่อจาก EP ที่แล้วก็คือการวิดพื้นนะครับ แต่ EP นี้นะครับ ผมจะมาสอนการวิดพื้นที่ยาก กว่าเดิมนะครับนั่นก็คือการวิดพื้นแบบมือแคบนะครับEP ที่แล้วเนี่ย เราวิดพื้นแบบมือกว้างกันใช่ไหมครับ วางมือให้กว้าง แบบนี้แล้วก็วิดพื้นลงไปนะครับ แต่ การวิดพื้นมือแคบ จะยากกว่านะครับ ก็เพราะว่า หลังแขนเนี่ยจะทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันจะสามารถบีบตัวได้มากขึ้นในขณะที่เรามือแคบลงนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยากจะ วิดพื้นแบบมือแคบโดยที่ว่าเป็น Diamond Push Up นะครับ ให้เริ่มจาก มือกว้างก่อนนะครับ เริ่มจากมือกว้าง แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือน EP ที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆขยับมือเข้ามานะครับ ขยับมือเข้ามานิดนึงเห็นไหมครับ มือจะเริ่มขยับ เข้าใกล้กัน แล้วทีนี้ วิธีวิดพื้นนะครับ เราจะไม่กางศอกเหมือนวิดพื้นมือกว้างนะครับ เราก็จะบีบศอกไปข้างหลังตามความแคบของมือนะครับ ย้ำว่าตามความแคบของมือ แล้วลงไปเราก็เอาศอกไปข้างหลังแบบนี้ เราจะไม่กางศอกออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับ หรือว่าจะไม่หนีบลำตัวจนมากจนเกินไปนะครับ ให้พ้นจากลำตัวนิดนึง แล้วก็ดันขึ้นมาม้วนสะโพกล็อกลำตัวนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราแข็งแรงขึ้นอีกระดับนะครับ ให้เราขยับมือเข้าไปแคบอีก สังเกตว่ามือผมเนี่ย เวลาที่วิดลงไปนะครับ มือจะอยู่ในระดับหน้าอกพอดีนะครับ บีบศอกไว้ ครับ บีบศอกเข้ามาตามความแคบของมือ แบบนี้ มันก็จะเริ่มใกล้ที่จะเป็นการวิดพื้นแบบ Diamond Push Up แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราแข็งแรงขึ้น แน่นอนว่าเราก็ต้องขยับมือเข้าหากัน เห็นไหมครับ 2 3และ ขยับเข้าไปจนกลายเป็น Diamond Push Up ก็คือ ปลายนิ้วอาจจะแตะกันเล็กน้อยนะครับหรือเกือบจะชิดกันเลย ทีนี้เราก็วิดลงไป หลังแขนเราก็จะใช้งานมากขึ้นนะครับ และเวลาที่เราขึ้นไปเราก็จะบีบหน้าอกได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ ให้ออกแรงบีบแขนเข้าหากันแบบนี้ เวลาที่วิด Diamond นะครับ หลายๆคนอาจจะเฮ้ยดันขึ้นนะครับดันขึ้นแบบนี้นะครับการที่เราดันขึ้นหรือว่าผลักขึ้นมาเนี่ยเป็นการใช้กล้ามเนื้อหลังแขนช่วยผลักขึ้นนะครับแต่ถ้าเราออกแรงโดยการบีบ แขนนะครับทั้งสองข้างบีบเข้าหากันนะครับหน้าอกก็จะทำงานมากกว่าหลังแขนเนาะ ทีนี้นะครับ การโฟกัสนะครับ เวลาที่เราวิดพื้นลงไปแล้วก็เวลาที่เราดันตัวเองขึ้นมาเนี่ย ในขณะที่ ลงไปนะครับปึ๊บแบบนี้ จังหวะที่ขึ้นมาเนี่ยเราดันขึ้นก็จริงแต่พอดันขึ้นมาถึงจุดหนึ่งนะครับให้เราออกแรงบีบนะครับ บีบแขนเข้าไปแบบนี้ ครับ แล้วก็ การที่ เราวิดพื้นมือแคบเนี่ย มันจะทำให้หลังแขนทำงานมากขึ้นแล้วก็หน้าอกทำงานมากขึ้นนะครับถ้าเราโฟกัสไม่ถูก มันก็จะไปใช้แต่หลังแขนอย่างเดียวนะครับหน้าอกก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวิดพื้นแบบมือแคบหรือว่า วิดพื้นแบบไดมอนด์นะครับก็ ที่สอนนะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับเอาไปฝึกกันอย่างถูกต้องนะครับโฟกัสให้ถูกนะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ